Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง พี ดับเบิลยู d o s Thailand วันนี้เราจะพาไปเจอกับ SUV สุดโหดที่ทั้งหรูทั้งแรง และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับเรือธงใคร ที่เป็นสายรถสปอร์ตแต่ยังต้องการความกว้างขวาง และความสะดวกสบายสำหรับครอบครัวบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนี่คือ สองพันยี่สิบหก Mercedes AMG GLS หกสิบสาม ตัวท็อปแห่งตระกูล GLS ที่ถูกยกระดับใหม่ ให้โหดกว่าที่เคย ดีไซน์ภายนอกของ GLS หกสิบสาม รุ่นใหม่นี้เรียกได้ว่า มีความสง่าแต่ก็แฝงไปด้วยความดุดันในแบบ AMG เริ่ม ตั้งแต่กระจังหน้า Panoramic ที่เป็นซิกเนเจอร์ของ AMG มา พร้อมโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่ ตรงกลางไฟหน้าเป็นแบบ digital light ที่ให้ความคมชัด และเทคโนโลยีล้ำสุดๆ กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่เน้นความสปอร์ตและการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นด้านข้างตัวรถมาพร้อมล้อ AMG ขนาด ยี่สิบสาม นิ้วลายใหม่ ที่ทั้งหรูและโหด ในเวลาเดียวกันเส้นสายของตัวรถเน้นความบึกบึนแข็งแรงแต่ยังคงความหรูหราสมกับเป็น SUV เรือธง ด้านท้ายไฟท้ายแบบเลดทรงใหม่ ที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์นทันสมัยกันชนท้ายติดตั้งปลายท่อไอเสียแบบสี่ท่อทรงสี่เหลี่ยมโครเมียมอันเป็นเอกลักษณ์ของ AMG พร้อมดิฟฟิวเซอร์เพิ่มความสปอร์ตถ้ามองรวมๆแล้วบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ SUV หรูแต่เป็น SUV ที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของ AMG อย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราที่สุดของที่สุด วัสดุภายในใช้หนัง Nappa เกรดพรีเมียมเบาะนั่ง AMG Performance Seat ที่ให้ทั้งความนุ่มสบาย และ support เวลาขับขี่แบบสปอร์ตพวงมาลัย AMG แบบท้ายตัดที่มาพร้อมปุ่มควบคุมการขับขี่ดิจิทัล หน้าจอคู่ MBUX รุ่นล่าสุด ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งฝั่งมาตรวัดและ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง Burmester สาม ดี Surround Sound ที่ให้พลังเสียงรอบทิศแบบคมชัดนั่งฟังเพลงในรถนี่เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัวเลยทีเดียว แถวที่ สอง และแถวที่ สาม กว้างขวางปรับไฟฟ้าได้ทุกตำแหน่ง และมาพร้อมจอ Entertainment สำหรับผู้โดยสารด้านหลังใครที่เดินทางไกลๆบอกเลยว่าสบายเหมือนนั่งในเล้าหรูๆบนเครื่องบินเลยทีเดียว ส่วนเรื่องบรรยากาศภายในก็ยังมีระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้มากกว่า หกสิบ เฉดสีสร้างอารมณ์ได้ตามใจ หัวใจหลักของ GLS หกสิบสาม อยู่ที่เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร TWIN TURBOCHARGED ที่มาพร้อมระบบ Mild Hybrid EQ Boost กำลังสูงสุดพุ่งไปถึงกว่า หกร้อยสิบสอง แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ AMG Speed Shift ที่ ซี ที เก้า Speed ขับเคลื่อน สี่ MATIC ที่ฉลาดในการกระจายกำลังไปยังทุกล้อทำให้การขับขี่มั่นคง ทั้งบนถนนปกติและทางวิบาก อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้เพียงประมาณ สี่จุดสอง วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่คันนี้ความเร็วสูงสุดล็อกไว้ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย AMG Driver S Package นี่คือพลังที่ SUV ครอบครัวทั่วไป ไม่มีทางให้คุณได้ ระบบกันสะเทือนแบบ เอ เอ็ม จี Ride Control ที่ทำงานร่วมกับระบบ Active Road Stabilization ช่วยให้รถเกาะถนนแต่ก็ยังคงความนุ่มนวลสำหรับการเดินทางประจำวันเทคโนโลยี Active Body Control ยังทำให้รถสามารถปรับตัวตามพื้นถนนได้แบบเรียลไทม์ช่วยทั้งเรื่องความสบายและความปลอดภัย พูดถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย ก็จะเต็มทั้ง Driving Assistance Package รุ่นใหม่ ที่มีทั้งระบบช่วยขับอัตโนมัติการเบรกฉุกเฉินการรักษาเลนและ Adaptive Cruise Control ทำให้การเดินทางทั้งใน